พอใจมึงยังอี กูรำคาญ อีตาลก ก็ไปหาหน้าไป
วันนี้ วันนี้
นี่เจอทักตะกะแลนี่ ไหนเจอทักตะกะแลนี่
วันนี้เรามานี่ครับ
นี่นี่ทำไมก็อิ่ม นี่ ไอ้แป้งทำไมก็อิ่มนี่ มีบุญมีบุญ
นี่ครับ
กูจะฟ้องเอามาอี
เรามาซื้อ
กูรำคาญ ไอ้เหี้ย
ของโปรดพี่กิตเลยครับ
ขอเป็นของขวัญวันเกิดด้วย แล้วใครสอนมึงถ่ายอย่างเงี้ยน้อง
ไม่พี่กิตมาซื้ออะไรครับ
อ๋อดูดูดู เห็นยังเห็นไหม เห็นไหมกูถ่าย
พี่กิตมาซื้ออะไรครับ
กูเบื่อมันเลยทุกคนเอซีทุกคนผมเบื่อมันนะ
มาซื้ออะไรครับพี่กิต
ใครก็ดูแลมันทีกูเหนื่อยกับมันแล้วไอ้แม่ เหนื่อย ฝากกูมากูจะถ่ายกูมาเลยเขา ตอนนี้นะครับเดี๋ยวไปดู ไอ้ฟุกไอ้ยี่มึงเล่นจะกูลืมซื้อของไอ้สัส
พี่กิตซื้ออะไรครับ
อยากแบงค์สีฟ้าหาช่วยกูหา
แป้งสีฟ้านะครับ
นี่นี่นี่
เอายี่ห้ออะไรครับ
ต้องมีสักวันอ่ะ เมื่อกูเมมกูเต็ม เต็มเพราะเกมเหรออีอ่ะ
ซื้ออะไรครับ
ดูดีๆไอ้ลูกเหี้ย
ไม่ถ่ายวงอันนี้ มุมเสย
มาถ่ายมาถ่ายอะไรกู ขาด ตัดนรก ไปแกสตรีมเลยนะ
ถ่ายมุมเสยนะครับ
โอ้โห เนี่ยดูนะดูเนี่ยดูเขาแพ้กูดิดูเขาแพ้กู ต่อยแม่ง เรียบรับเลี้ยงมันทีดิดูไอ้เหี้ยเนี่ย
อะไรนะ
รับเลี้ยงมันที เอาไปแกสตรีมกันอีกไหม
เอาหล่อนี่หล่อนี่หล่อตรงนี้หล่อ เสยผมนิดนึงนี่เสยผม
สิงโตทรงผมสิงโต โอ้ยพอคนแม่มึงเนาะ ไอ้ลูกขี้ ไอ้สัส
วันนี้ใส่เสื้ออาร์เซนอล นี่ไงใช่ทีมโปรดไหมครับ
เอารอบบีกูอันดับหนึ่งกูให้อันดับ
ใช่ทีมโปรดไหม
ม่วงประมาณนั้นไหม
ยาสีฟันไหนดีสุดสำหรับพี่กิต
เอาเราบีผมว่าเอาเราบี
อันไหนครับ คือมันดียังไงครับ
ดีเพราะว่าสรรพคุณมันนะฮะ ไม่มีครับไม่มีบอก ซอกซอยถึงนอกเหงือกนะครับ
ใช้แล้วฟันเป็นไง
มึงดูมึงดูเล็บกูด้วย ดูดิ
ใช้แล้วฟันเป็นไง
ดูดิดูเล็บด้วย
รีวิวฟันก่อนใช้แล้วฟันเป็นไง
กูรำคาญเลย นี่กลี
เฮ้ย เอฟ ซีดูเยอะ
กูฟักกูฟักเอามา เอามา ก็เอามันไปด้วยเอามันกลับไป รำคาญ
รีวิวฟันก่อนรีวิวฟัน
ไอ้อีแม่มึงอีดอยก็ดี กูรำ กูให้มึงเลยนะกูให้มึงละอี
เอาไม่เอาเอาบีเหรอ เอาบี อะไรครับ อะไรอะรถอะไรครับ กลัวไอ้พวกกลัว
ตายไปอี มึงก็ตายไปอี ตายไปอี อี อุ้ยมึงเป็นคนบ้ามึงเป็นคนบ้าคนหนึ่งอะ
ครับ พี่กี่เขากำลัง กำลังสีฟัน
รำคาญมันว่ะ ไอ้แม่
เอฟ ซี เขาดูอยู่อุ้ย เอฟซี
เย้
ดูเยอะเด็กดูเยอะ
ไอ้แม่เย้ ไอ้แม่
ช้าช้าช้า
เย้
ดูการแต่งตัว
กูซื้ออย่างกูเหมือนกูบอกเลย ขโมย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 ใส่แถวนั้นใส่ย่ามมือใส่ย่ามมือ เร็วเร็ว ขโมยขโมย มึงมันดูยากอะไรกูกูไม่ได้เซ็กซี่อีดอก
โคตรเร็ว
อีกนี่ อุ้ย ไอ้เหี้ยหน่าดูอีเหี้ย เอามึงถ่ายเอามึงดูเอา ตีไม่นี่
ผมซูมไม่คิดระวังนี่ ซูมจังหวะซูมจังหวะซูม
มาใต้ตังมาใต้ตังนี้ โอ้โห บ้าจริงไหม มาตามมาตามมา
เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันนะครับต้องปิดคลิปนี้เท่านี้
ปิดไม่ปิดต่อต่อขายต่อ ต่อดิ
นี่ครับเรามาจ่ายเงินกันนะครับ พี่คิดว่าจ่ายเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้ครับ มึงถ่ายนี่เนี่ยกี่บาทถ่ายกี่บาทแล้ว
นี่นะครับ ที่เราจ่ายวันนี้ครับ ครบแล้วใช่ไหมครับ
ครบแล้วครบแล้ว
ทั้งหมด สองพันสองร้อย บาทแล้วครับ
ครับผม